โดยเฉพาะจังหวะแจกใบแดงที่มันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวที่ด่าหนักถึงขั้นบอกว่าโดนโกงโดนโกงเลยนะคุณผู้ชมฮะลุงเนบอกว่าอิ่มจุกจุกนอนหลับฝันดีนะฮะแหม <laughs> ได้เวลาไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับอาการหนักมากสำหรับลูกทีมของบิ๊กฮันนะฮะอุทัยเกมนี้ยิงเขารับทั้งเกมด้วยนะครับแบงคอกยิงไม่ได้เองนะครับ สวัสดีครับผม Chu ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ Chu ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้แน่นอนว่าจะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกเกมวันอาทิตย์กันหน่อยนะฮะก็ไปพูดถึงทั้ง3คู่เลยนะครับเพราะว่าเป็นไฮไลท์ทั้งหมดนะฮะ3ทีมยักษ์ใหญ่นะครับลงสนามพร้อมกันวันเดียวกันนะครับไปเริ่มที่ BG กันก่อนครับบุกไปแพ้ราชบุรีแบบเละเทะเลยครับ1-4นะฮะเกมนี้นะครับฝั่งเดอะแรบบิทโดนใบแดงด้วยนะฮะ ทำให้ก็ตามนั้นครับราชบุรีขย่มยับนะครับคือลูกที่เสียใบแดงเนี่ยเป็นจังหวะที่สรานนท์ออกมารับบอลนอกเขตโทษนะครับ ซึ่งก็เป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับทีแรกเนี่ยผู้ตัดสินไม่เห็นปรากฏว่าไปเช็ค VAR นะครับก็ไม่มีทางเลือกนะครับเพราะว่าสรานนท์เองนะครับก็ไปจับบอลนอกเขตจริงๆนะครับนะฮะก็เป็นฟาวล์ไปแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายภาพมันก็ชัดเจนนะครับ ทำให้ก็โดนใบแดงไล่ออกไปเหลือ10คนจากนั้น BG ก็รับสภาพไปครับครึ่งแรกเนี่ยโดนไป3ลูกนะครับครึ่งหลังก็เปิดแรกแบบไม่มีอะไรเพราะว่าโดนนำอยู่นะครับปรากฏว่าก็เกือบจะโดน4 5 6อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เพียงแต่ว่าราชบุรีก็ไม่คมจบที่ 4-1 เพราะว่าไม่ไหวครับเอาไม่อยู่นะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นมันเสียเปรียบนั่นเองนะครับแต่ว่าหลังจบเกมนี่เดือดเลยนะครับโดยเฉพาะทางฝั่งโค้ชเทกุนี่ไม่พอใจกรรมการอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะจังหวะแจกใบแดงที่มันเป็นจุดเปลี่ยนนะครับเจ้าตัวที่ด่าหนักถึงขั้นบอกว่าโดนโกงโดนโกงเลยนะคุณผู้ชมฮะโดยโค้ชเทกุบอกว่าการตัดสินดูไม่ยุติธรรมเลยนะทำให้เราต้องเล่น10คนตั้งแต่ต้นเกมมันเป็นจังหวะแฮนด์บอลก็จริงมันก็ช็อกเลยนะครับเหมือนการโดนฟ้าผ่าตรงนั้นนะครับเราต้องแข็งแกร่งกว่านี้นะต่อให้โดนโกงหรือว่าอะไรก็ตามเราต้องเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็ไม่เสียประตูตั้งแต่ต้นเกมแบบนี้เราสัญญาว่าเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขในตอนท้ายฤดูกาลนะครับโอ้โหจัดหนักนะฮะโค้ชเทกุไม่รู้ว่าบทสัมภาษณ์อันนี้เนี่ยมันจะไปเข้าหูคณะกรรมการพิจารณาวินัยหรือเปล่านะครับเพราะว่าเป็นการวิจารณ์ผู้ตัดสินและในกฎปีนี้เนี่ยการวิจารณ์ผู้ตัดสินนี่อาจจะโดนปรับได้นะครับฉะนั้นแล้วมีแววนะครับที่อาจจะโดนปรับนะฮะที่ใช้ถ้อยคำรุนแรงแบบนี้สำหรับโค้ชเทกุนะครับไปบอกว่าถึงขั้นว่าโดนโกงโดนโกงแล้วก็จวกกรรมการนะฮะก็รอติดตามดูแล้วกันแต่แฟน BG นี่ก็ไม่ค่อยพอใจนะครับกับโค้ชเทกุเลยนะครับกับรูปแบบการเล่นอะไรพวกนี้นะฮะ บอกว่าหาข้ออ้างไปเรื่อยนะครับบอกไปโทษกรรมการแบบนี้นะครับ ไม่ยอมโทษตัวเองเลยนะครับทรงบอลมันก็ไม่ดีนะฮะ ตั้งแต่เกมระยองแล้วนะครับบวกกับเกมช้อปปี้คัพด้วยนะครับคือตอนนี้โค้ชเทกุกดดันอย่างหนักเลยนะครับเพราะว่าแพ้ในลีก2นัดติดแล้วนะครับเดี๋ยวก็เจอเชียงรายวันพุธอีกเนี่ยนะครับถ้าไม่ชนะนี่โอ้โหบอกได้เลยครับว่าเก้าอี้ร้อนเป็นไฟแน่นอนสำหรับทางโค้ชเทกุนะครับเป็นเรื่องแน่นอนนะครับฉะนั้นแล้ววันพุธนะครับน่าจะเป็นเกมเรียกแรงศรัทธาได้เลยนะครับนะฮะว่า BG นะครับจะกลับมาคืนฟอร์มเก่งหรือเปล่านะครับในเกมนี้ก็ต้องยอมเพราะว่าเหลือ10คนตั้งแต่ต้นเกมนะฮะก็โดนเละไปเลยนะสำหรับ BG นะครับ ไปต่อกันที่บุรีรัมย์กันบ้างนะครับบุกไปยำคาบ้านเลยนะครับกดเชียงรายยับนะครับ5-0นะฮะก็ถือว่าล้างอายเกมที่แพ้ของอันฮานอยนะครับในช้อปปี้คัพนะฮะ ยิงสลุดเลยครับ3นัดยิงรวม13ประตูนะครับสำหรับบุรีรัมย์ในฤดูกาลนี้นะครับโหดไปไหนเนี่ยนะครับลุงเนบอกว่าอิ่มจุกๆนอนหลับฝันดีนะฮะแหม <laughs> ได้เวลาคือได้ทีก็เรียกว่าจัดหนักนะครับในเกมนี้นะครับเพื่อที่จะ เรียกความมั่นใจคืนนั่นเองนะครับแฟนๆบอกว่าขอให้รักษามาตรฐานแบบนี้ให้ตลอดเลยนะครับแชมป์เป็นเห็นแน่นอนนะครับ นะไม่ต้องห่วงนะถ้าฟอร์มแบบนี้นะครับ ส่วนเชียงรายนี่หนักนะครับของโค้ชฮั่นนะครับปีนี้ท่าทางจะลำบากแล้วนะฮะ2นัดโดนไป10ลูกนะครับโดนท่าเรือ 5-1 โดนบุรีรัมย์ 5-0 นะครับบอลดาวรุ่งนะครับดูทรงอาจจะหนีตกชั้นเต็มตัวนะครับเพราะว่าทรงไม่ได้จริงๆเลยนะครับนัดหน้านี่ไปเจอของหนักอย่าง BG อีกนะครับไม่รู้ว่าจะโดนอีกกี่ลูกนะครับนะฮะคือกองหลังนี่โดนแทงเป็นหลุดแทงเป็นหลุดนะครับยืนตำแหน่งกันมั่วมากแล้วก็เช็คล้ำหน้าพลาดไปหมดเลยนะครับในเกมนี้ นะฮะแล้วก็กองหน้านี่ไม่มีพวกสไตล์แบบบิโรซิมาเก็บบอลจบเลยครับเชียงรายนะครับไปไม่เป็นทีเดียวนะครับเกมรุกนะครับไม่รู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันนะครับอาการหนักมากสำหรับลูกทีมของบิ๊กฮันนะฮะก็รอดูนะครับแฟนเชียงรายนี่ท้อแล้วก็ทำใจแล้วนะครับเพราะว่ารับสภาพไปเพราะว่าสโมสรมีปัญหาเรื่องการเงินอย่างหนักนะครับทำให้ก็เสริมทัพได้ไม่มากแล้วก็ต้องดันดาวรุ่งขึ้นมาดูแล้วน่าจะต้องเอาตัวรอดให้ได้ในปีนี้นะครับขยับไปอีกคู่หนึ่งนะครับนั่นคือแบงคอกนะครับเสมอกับอุทัยธานี0-0นะครับผมได้ไปดูที่สนามด้วยครับเกมนี้นะครับแล้วก็ได้ไลฟ์สดนะครับถ้าใครได้ดูนะครับถ้าใครไม่ได้ดูก็ดูย้อนหลังกันได้นะครับในช่องผมเองนะฮะซึ่งก็เกมนี้นะครับโอ้โหเป็นเกมที่ก็แลกกันแล้วล่ะครับแต่ว่ามีจังหวะยิงชนเสาชนคานรวมๆกันน่าจะ5ครั้งได้นะครับทั้งฝั่ง BU แล้วก็ทางทีมเยือนอุทัยนะฮะ BU นี่ก็ยังมีอาการตื้อๆนะเกมรุกนะครับไม่มีตัวยิงอย่างโมต้าก็ดูจะขาดคนที่จะปิดบัญชีนะครับวันนี้เนี่ยไม่คมเลยนะครับต่างชาติเองก็ยังจะต้องปรับอะไรกันเยอะนะครับเพราะว่ายังเล่นดูไม่ค่อยเข้าขาอะไรกันเท่าไหร่แล้วก็ต่างคนต่างเล่นกันซะมากกว่านะครับ อุทัยเกมนี้ยิงเขารับทั้งเกมด้วยนะครับแบงคอกยิงไม่ได้เองนะครับเท่ากับว่าแบงคอกนี่พลาด2นัดติดแล้วนะครับเกมที่แล้วนี่แพ้บุรีรัมย์มาเกมนี้ควรจะต้องชนะปรากฏว่า ทีมของโค้ชแบนทำไม่ได้นะครับโค้ชแบนเองก็ยอมรับว่าทีมเนี่ยยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าพี่แบนพูดแบบนี้ ปีนี้ลุ้นแชมป์เหนื่อยแน่นะครับเพราะว่าฝั่งบุรีรัมย์ตอนนี้เขาติดเครื่องไปแล้วนะครับชนะ3นัดรวดนะครับเช่นเดียวกับการท่าเรือด้วยนะครับนะฮะอาจจะเหนื่อยนะครับสำหรับการไล่ตามของทางแบงคอกนะครับเพราะว่าฝั่งบุรีรัมย์เขาไม่ต้องรอเวลาจูนเครื่องแล้วนะครับเขาติดเครื่องยาวๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สะดุดแบบนี้แฟนบอลหัวเสียหนักเลยนะครับเพราะว่ามันน่าจะชนะเกมนี้นะครับโอกาสบานเบอะนะครับการเข้าทาง20กว่าครั้งคิดดูแล้วกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ประตูเลยนะครับ เสมอให้กับทีมที่ออกสตาร์ทไม่ดีด้วยอย่างอุทัยนะครับก็คือแฟนบียูหัวร้อนกันหนักเลยนะครับหลังจบเกมนะฮะพลาดเก็บได้แค่1แต้มก็เป็นเรื่องที่ไม่พอใจจริงๆในเกมนี้สำหรับแบงคอกนะครับอ่ะนั่นคือเบื้องหลังเกมไทยลีกในคู่วันอาทิตย์นะครับที่เป็นทีมใหญ่ทั้ง3คู่เลยนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับอ่ะอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ